ตลาดสดพระรามสี่ รวมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นน้ำจับเลี้ยง เอ ไอ เอส ห้าจี ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาแซ่บต่อกันที่ ร้านผู้ชายขายหอยย่านลาดกระบัง ของสาวอีส เจ้าของร้านและหนุ่มต๊อก เจ้าของสูตรส้มตำสุดแซ่บแต่ละจานที่เห็นอยู่นี้ล่ะค่ะ ต้องบอกว่าทั้งคู่เป็นคนเมืองเลยค่ะ จึงเอาเอกลักษณ์ของส้มตำเมืองเลยมาขายด้วย นั่นก็คือตำดองแดงตำหัวไก่อก ขนมจีนบีบสด ซึ่งทางร้านจะบีบสดจานต่อจานเลยล่ะค่ะ
น้องแดงนี่คือทุกคนจะเรียกหาเลยเวลาเข้าที่ร้านนี้
อืมเป็นทีเด็ดของที่ร้านนี้เลยนะครับผ่ม
ใช เราบีบกดลงธรรมดาเลยครับแล้วแตะกดลงแล้วแตะน้ำร้อนเพื่อตัดเส้น
นับหนึ่ง
ให้มาเส้นประมาณนี้ครับ
อ๋อสั้นๆนะครับ
ใช่ครับไม่ได้ยาวมาก
จากนั้นลวกผักสามอย่างคือ ผักกะหล่ำ ผักก้านจอง และผักบุ้ง ถือเป็น signature ของร้านส้มตำเมืองเลย ถ้าเป็นผักอื่นๆ นอกเหนือจากสามอย่างนี้ มันไม่เข้ากันค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
เสร็จแล้วครับผมเส้นดองแดงที่ผมทำเองต้องลองชิมดู อืมอร่อยมันกินเปล่าเลยเนี่ย
ต่อไปเป็นเทคนิคการทำหัวไก่อกค่ะ
ตัวนี้ก็จะสุกช้ากว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับ
เพราะว่ามันใหญ่ขึ้น
มันก็จะหนากว่าเดิม
อืม
ที่เรียกว่าหัวไก่อกเพราะเวลาสุกจะมีลักษณะเหมือนหัวไก่นั่นเอง เวลาเคี้ยวก็จะเด้งๆหนึบๆหน่อย หลังจากนั้นเราไปตำดองแดงที่มีส่วนผสมของน้ำปลาร้าสุดแซ่บกันเลย
มะนาวของเราจะเป็นมะนาวเปลือกบางครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตำเข้าไปเนี่ยมันจะไม่มีความขมเลย
ครับ
อ่า
อ๋อที่ปกติที่มะนาวขมนี่เพราะเปลือกเหรอครับ
ใช่เปลือกสำคัญจริงๆครับ ตำแล้วให้มันหมุนไปด้านข้างนะครับ
ครับ
ให้เปลือกเราไปขูดกับครกครับ
ครับ
เหตุผลคือ
ไม่ทราบครับ
คือเราต้องการให้ ส้มตำครกเนี้ยมีกลิ่นของมะนาว
จากนั้นใส่มะเขือเคือหนึ่งกำมือลงไปโขลกหยาบ ตามด้วยสูตรเด็ดความอร่อยอย่างที่บอกปลาร้านั่นเอง
และที่เด็ดของเรา
ครับปลาร้าครับ
มาแล้ว ปลาร้าจ้ะปลาร้าตัวนี้ของเรานะครับจะเป็นปลาร้าที่เราปรุงสำเร็จแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องแชมป์ตำหรือพี่ต๊อกตำ
ครับ
รสชาติเดียวกันครับ
เสร็จแล้วครับผม ส้มตำน็อกแดกทีมงานน้ำลายไหลแล้ว อืม
เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
ความแซ่บยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ จัดหนักไปอีกกับน้ำยาเมืองเลย ที่หน้าตาไม่เหมือนน้ำยาขนมจีนแต่อย่างใด เพราะไปละไม้คล้ายกับน้ำปลาพริกซะมากกว่า แต่จะแซ่บเสด็จยังไงไปดู
ตัวนี้นะครับเราไม่ต้องตำละเอียดมากนะครับเพราะว่าเราต้องการให้มันมีชิ้นพริกอยู่นะครับ
โขลกพริกขี้หนูแห้งกับกระเทียมพอหยาบ เทน้ำร้อนผสมน้ำตาลทรายแดง น้ำปลาอย่างดีและน้ำกระเทียมดองคนให้เข้ากัน ตามด้วยมะเขือเขือโขลกหยาบเป็นอันเสร็จ น้ำยาเมืองเลย กินคู่กับขนมจีนบีบสด หรือจะกินกับดองแดงแถมผักต้นตำรับ เท่านี้ก็ฟินแล้วล่ะค่ะ
อ่า
อ๋อ ได้ครับ
เป็นไงบ้างครับ
อืม
ร้านส้มตำผู้ชายขายหอยลาดกระบังอร่อยแซ่บเวอร์สมเป็นรสชาติของเมืองเลยขนาดแท้ไม่ว่าจะเป็นส้มตำดองแดงไก่โอกหรืออีกสารพัดเมนูที่แซ่บต้องสั่งทั้งตำปูม้าตำไทยตำข้าวโพดมีหมดละค่ะโดยเฉพาะตำหอยแครงเพราะหอยสดหอยดีล้างเองขัดจนขาวเชีย
ขัดไปเรื่อยๆ วนๆเพื่อให้เศษหอย ออกให้สะอาด
พอหอยสะอาดแล้วก็ต้องให้หอยอ้าอ้าต่อ
เราจะใช้เกลือนะคะแช่ในน้ำแช่น้ำที่เราขัดหอยไป
อันนั้นไม่ใช่อาหารละ
ประมาณสามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อให้หอย เพื่อให้หอยมันอ้าออกมาแล้วคายดินออกมาค่ะเพื่อ
สูตรเด็ดของร้านนี้ครับในการทำให้หอยหวาน
ใช่ค่ะต้มน้ำนะคะให้เดือดจากนั้นเราจะใส่น้ำส้มสายชูนะคะเพื่อให้หอยหวาน
ครับ อ๋อแสดงว่าหอยเนี่ยหวานเพราะน้ำส้มสายชูอะครับ
ใช่ค่ะในการลวกหอยนับยี่สิบวินับในใจใช่
ก็คือลวกไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเค
เพราะว่าแต่ถ้ามันนานกว่านั้นหอยมันจะไม่เด้ง
อืมหอยเด้งด้วย
แล้วก็ การตำหอยแครงอะค่ะถ้าเรามีเลือดหน่อยๆไม่ไม่ต้องลวกสุกมากมันจะอร่อย
ครับ
แกะหอยเสร็จพร้อมตำหอยแครงกันแล้วล่ะจ้า
เป็นเกาเหลาหอยแครงนะครับ
เกาเหลาหอยแครงโอเคใส่พริกตามใจผม
หอยแครง ครับ ใช่แล้ว
ครับผม
นาวครับขอเจ็ดชิ้นครับแต่ละตำเนี่ยครับน้ำปลาร้าเราเนี่ยจะเป็นรสชาติต่างๆได้จากมะนาว
สาม สี่ อ๋อ
อืม
โขลกมะนาวให้หอมจากนั้นใส่มะเขือเคือลงไปโขลกหยาบตามด้วยน้ำปลาร้าสูตรเด็ดของทางร้าน
ชิม
คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ
ครับ
ใส่ผักชีฝรั่งกับถั่วฝักยาวลงไปโขลกรวมกันและนางเอกของเราก็คือหอยแครงลวกเนื้อเด้งสดสะอาดลงไป
สองทัพพีเลยครับ
ใส่
ถ้าจะกินให้อร่อยทันทีเราต้องนี่ตักน้ำปลาร้าราดหอยกันนะครับ
อืม
ตักเข้าไปทั้งเปลือกเลยครับ
แล้วกินเปลือกเข้าไปด้วย
อืม
อ๋อแล้วก็ดูดหอยออกมาจากเปลือก
ใช่ครับ แซ่บมาก
อืมน่าอร่อยอ่ะ
เป็นไงล่ะน้ำลายไหลกันเลยสิจ้าต้องบอกว่าแซ่บทั้งร้านค่ะร้านนี้ไม่เชื่อดูลูกค้าแน่นร้านเวอร์เพราะอีสบอกว่ามีเคล็ดลับในการเรียกลูกค้านั่นเองคืออะไรไปฟังค่ะ
คือนอกจากอาหารอร่อยแล้วเนี่ยอันนี้คือเคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าเต็มร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทุกอย่างนี้ของมันต้องมีของมันต้องมีอยู่แล้วค่ะอาจเก็บเงินลูกค้าค่ะตอนนี้เราก็จะ ให้หลวงพ่อ ลงยันเรียกติปให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่ง
แล้วคืออันนี้คือสิ่งที่เรียกเงินเข้าร้านเลยนะครับยันนี้ก็จะแบบ
โดนใจให้ลูกค้าทิปเยอะ
จ่าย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 
เป็นยังไงคะน้องแชมป์ของเราผู้ชายขายหอย
อืม ชอบ ชอบ <laughs> ชอบ
เขาบอกเลยว่าทั้งขัดทั้งถูทั้งเรื่องของการทำความสะอาดนี่มันต้องสะอาดจืริงๆเพราะว่ามันเป็นของสดเวลาเราล้างหอยเนี่ยค่ะพอเราขัดทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเราใส่เกลือแล้วทิ้งเอาไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วก็ล้าง
อ มอืม ทำไง อืม
อันนี้เพื่อให้มันแบบคลายดินสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ด้านในทีนี้เนี่ยพอเราเอาไปลวกอะค่ะเอาไปตั้งหม้อเตาเนี่ยใส่น้ำส้มสายชูลงไปคุณผู้ชมค่ะใส่ไปแป๊บหนึ่งตอนน้ำเดือดๆนับหนึ่งถึงยี่สิบพี่เอาขึ้นหวานกรอบอร่อย
อ้าวไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวนี่คือเทคนิคเลยค่ะทำยังไงให้มันแบบ
โอ้ย
หวานหวานอ่ะกรอบๆอ่ะ
ทางร้านเขาก็ใจกว้างนะบอกมาแต่ที่ชอบอีกเรื่องหนึ่งก็คือขนาดของหอยเนี่ยมันไม่ใหญ่เกินไปขนาดนี้มันกำลังพอดีคำถ้าใหญ่เกินไปรู้สึกว่าเฮ้ยตกใจหยิ่ยๆแล้วจะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้หรือกินกับส้มตำยิ่งเลิศนี่
อืม อ๋อ นะเอาเป็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ลองเช็คกันไปที่ร้านดูได้นะคะเพราะจริงๆแต่ละร้านที่เราไปมาก็บางร้านก็ปีละสองปีบางร้านก็หลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยลองเช็คกันไปว่าตอนนี้ทุกคนยังอยู่กันดีไหมเป็นยังไงกันบ้างอุดหนุน
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือจุนเจือพ่อค้าแม่ขายกันด้วยแล้วก็ภาวนาหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยสถานการณ์จะกลับมาเร็วๆค่ะพ่อค้าแม่ขายทุกคนจะได้กลับมาใช้ชีวิตกันแบบปกตินะคะดังนั้นตอนนี้ สิ่งที่เราทำได้และพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำคือสู้ๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆแล้วเราจะผ่านมันไปค่ะ
แล้วก็ ดูแลตัวเองเว้นระยะห่างเป็นเรื่องสำคัญมากไม่ต้องไปไว้ใจใครเราไม่ได้ทำเพราะเรารังเกียจใครแต่เราต้องรักษากันและกันนะฮะ รักกันแค่ไหนก็เอาศอกชนกันอย่าเพิ่งพวกเพื่อนเพื่อนอ่ะยังไม่ต้องกอดพี่เอาศอกเขี่ยกัน
เราไฮไฟกันอยู่อย่างเงี้ยห่างๆพอพอพอ
อ่ะถูกนั่นแหละฮะแต่กับสามีไม่เป็นไร นะห่างไม่ได้เดี๋ยวมีปัญหาภายหลังนะฮะ
บอกตอนนี้อย่ากอดกันอย่าเพิ่งกอดหนูไปไปไปอย่างเงี้ย
<laughs> เราเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนอยู่ในภาวะเดียวกันทั้งสิ้นค่ะไม่มีใครที่สุขสบายจากภาวะโรคระบาดนี้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้สู้ๆไปด้วยกันค่ะตลาดสดพระรามสี่จะอยู่กับคุณนี่แหละค่ะ
ถูกต้อง
มาพบกันใหม่ทุกวันเสาร์บ่ายๆแบบนี้นะคะเราจะมาหาคุณแล้วเอาของเรื่องดีๆเอาเรื่องดีๆมาฝากแบบนี้ทุกเสาร์ค่ะ
ถูกต้องนึกถึงเรื่องของกินก็อย่าลืมตลาดสดพระรามสี่ของเรานะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณได้สุขใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชาเรามีเรื่องราวมากมาย
เอาเรขเข้ามาเรขเข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของ
โพลิพัทจัดให้